Reuters แพลตฟอร์มกระเป๋าเก็บเหรียญ MetaMask เผยเตรียมเปิดตัวเหรียญคริปโตเป็นของตัวเองแล้ว ผู้ให้บริการกระเป๋าเงิน Ethereum เบอร์หนึ่งของโลก MetaMask เผยเตรียมเปิดตัวเหรียญคริปโตเป็นของตัวเอง พร้อมแจก Airdrop ฟรีให้กับผู้ใช้งานอ้างอิงตามข้อมูลที่เปิดเผยในการประชุม Community Call ช่วงเมื่อวานนี้ในระหว่างการประชุม Community Call เมื่อวานนี้ทีมนักพัฒนาของ MetaMask ได้มีการหารือเกี่ยวกับแผนที่เป็นไปได้สำหรับการเปิดตัวโทเค็นเป็นตัวเองโดยนายเอริก มาร์กนักวิศวกรซอฟต์แวร์ระดับอาวุโสกล่าวว่าโครงการนี้ได้เปิดกว้างต่อแนวคิดในการทำให้เป็นผู้ใช้ทุกคนเป็นเจ้าของโครงการผ่านการนำเสนอโทเค็นของ MetaMask อย่างไรก็ตามเขานำเสนอว่าทีมจำเป็นต้องมีพัฒนากรณีการใช้งานจริงและทำให้กรณีการใช้งานนั้นมีความน่าสนใจก่อนที่จะเปิดตัวโทเค็นอย่างเป็นทางการนอกจากนี้เขายังได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของการปั่นราคาและทุบราคาของเหรียญในตลาดโดยเขากล่าวอธิบายว่า ICO จะเป็นประโยชน์ต่อชุมชนเพราะมันจะถูกปั่นราคาในทันทีแต่เขายังแสดงความกังวลด้วยว่าบางคนจะแห่เทขายและมูลค่าของพวกมันจะร่วงลงอย่างรวดเร็วในปีที่ผ่านมาแพลตฟอร์ม DeFi ชื่อดังอย่าง Uniswap และ 1inch ได้แจกเหรียญ Airdrop ฟรีให้กับผู้สนับสนุนรายแรกของพวกเขาและการแจกโทเค็นฟรีให้กับสมาชิกชุมชนนั้นก็ได้สร้างผลกำไรให้กับผู้ใช้ dApp เหล่านี้เป็นมากแนวโน้มนี้คาดว่าจะเกิดขึ้นกับ MetaMask ด้วยเช่นกันซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องมือ DeFi ที่สำคัญที่สุดโดยทีมงานชี้แจงว่าพวกเขาได้มีการสำรวจการเปิดตัวโทเค็นและการแจก Airdrop แล้วแม้ว่ามันจะไม่ได้มีผลในทันทีก็ตามนอกจากแผนเบื้องต้นสำหรับการเปิดตัวโทเค็นแล้วทีม MetaMask ยังเตรียมพัฒนาฟีเจอร์ใหม่ที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถเชื่อมโยงสินทรัพย์ผ่านเครือข่ายต่างๆ Cross-Chain และ Solution Layer 2 กดอ่านข่าวแพลตฟอร์มกระเป๋าเก็บเหรียญ MetaMask เผยเตรียมเปิดตัวเหรียญคริปโตเป็นของตัวเองแล้วต่อที่ Siamblockch